สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Inflatable Obby หรือแปลเป็นไทยก็คือ Obby ที่มันพอง ถึงแม้ว่า map นี้จะใช้คำว่า Escape ก็เถอะแต่ว่าดูจากความน่ารักและความสดใสของ map นี้แล้ว เราหนีจากอะไร ก็คือแบบว่าถ้าเราตกน้ำทะเลเราจะตายใช่ไหม อารมณ์ประมาณว่าที่นี่เป็นเกาะร้างนะฮะ ถ้าอยากจะหนีออกไปจากที่นี่เราก็ต้องผ่านด่านบ้านบอลทั้งหมดร้อยๆด่าน ถึงที่ออกไปจากที่นี่ได้ อู้เบื้องหน้าคือ map สดใสแต่เบื้องหลังไม่แน่เจ้าของ map เขาอาจจะอยากจะทรมานคนก็เป็นได้ โดดน้ำเลย เอื้อน้ำนี้มันเค็มเกินไปกัดกร่อนร่างกายจนตาย เอาเป็นว่าถ้านายอยากรอดแล้วก็นายต้องผ่านด่านของฉันให้ได้ทั้งหมดก่อน ถึงแม้จะบอกว่าเป็นinflatable หรือมันพองๆเด้งดึงเด้งดึงขนาดนี้ดูเหมือนจะเป็นบ้านบอลนะครับ แต่ว่าพอเราเดินแล้วแบบว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นพื้นแบบพื้นพลาสติกพื้นเหล็กพื้นไม้พื้นอะไรก็ช่าง แล้วก็เวลากระโดดก็ เด้งดึงดีนะครับ ถึงแม้พื้นอันนี้จะเป็นพื้นแบบว่าแข็งๆก็เถอะ มีทั้งหมด110 กว่าด่าน แล้ว bouncy คืออะไร มีแต้ม bouncy ด้วย ดูทั่วๆไปแล้วอันนี้ก็จะคล้ายกับพวกแบบ Fall Guys หรือแบบด่านเกมโชว์เลยนะครับ โอเคเราไปต่อดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่งเขาเรียกว่ากระสอบทรายนะเอาไว้ต่อย อย่าอย่าอย่าต่อยไม่ได้นะครับ ต่อยหนักๆเดี๋ยวมันรั่ว bouncy อันนี้ต้องเป็น bouncy แน่นอนเลย อ๋อ bouncy ก็คือ checkpoint มีเรือด้วย เราสามารถนั่งเรือได้แต่คุณต้องจ่ายตังก่อน ไปต่อดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะเป็น obby ง่ายๆ น่ารักน่ารัก ไม่มีอะไรมาก โอเค ด่านที่ 2 แล้ว โอ้แต่สีสันแบบนี้ทำมาได้แบบว่าหวานแหววมากทำไมรู้สึกว่าอันนี้เป็น obby ที่เล่นค่อนข้างง่าย โอเค อันนี้ผมพลาดเองทำให้รู้สึกว่าอันนี้เป็น map obby ที่ดูแล้วแบบว่าเล่นง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทุกอย่างที่นี่สามารถเหยียบได้ โอเค แต่ว่าอันนี้สีแดงเหยียบไม่ได้แน่นอน เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้มันเริ่มจะมี obby ที่แบบว่ามีกับดักปะปนมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้องผ่านให้ดีๆ เรียกว่ากระโดดผ่านให้ได้ดีๆ รู้สึกว่าไอ้แท่งนี้จะเป็นแค่ของตกแต่งนะฮะ ไม่มีอะไร ว้าว มีทางเลือกให้เราสองทางนะครับว่าเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี ขวาร้ายซ้ายดี เราไปทางซ้ายดีกว่านะเผื่อจะเจอเรื่องดีๆปั๊บ อ้าว ไม่ว่าจะมาทางไหนก็มาได้สงสัยสร้างไว้แบบว่าเผื่อคนเล่นเยอะๆไงนะจะได้ไม่แออัด เดินเดินอ่ะบางด่านก็ง่าย <laughs> ผมชอบเสียงตอนกระโดดด้วยนะครับ มี sound effect ให้ด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่ามันที่นี่มันแบบดูแบบนุ่มๆเด้งๆ แต่เดินแล้วแข็งปักเลยเนี่ย ปึ๊บเราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้ด่านที่ 11แล้วเหรอเนี่ย ไวจัง โอเค อันนี้สไลด์เราชนอะไรได้ไหมน่าจะชนอะไรได้ ปึ๊บอ้าวไม่สไลด์ด้วยโห นี่มันบ้านบอลปลอมนี่นะห่วงโดนัทปึ๊บน้ำนี้นะครับเป็นน้ำอันตราย น้ำอันนี้เป็นน้ำที่มีเกลืออยู่ เรียกว่าน้ำนี้เป็นน้ำที่มีเกลือผสมอยู่อย่างเข้มข้นเลยนะครับ ถ้าเราเผลอตกลงไปเหมือนอย่างรอบที่แล้วอาจจะตัวเหม็นเค็มได้ เราคงไม่อยากจะกลับบ้านในสภาพที่แบบตัวเหม็นเกลือปุ้ยงปุ้ยงปุ้ยง14 ด่านแล้วนะครับ แบบอุ้ย โอ้โห มีบันไดเลื่อนให้เราด้วยนะครับ แบบบ้านบนบันไดเลื่อน รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมาประมาณ 15 ด่านนี้ ผมยังไม่เจอด่านที่มันแบบว่าท้าทายเลยนะครับ มีแต่แบบความสบายสบาย ฮึบสไลด์ เหมือนจะนุ่มนะแต่มันดูแข็งไปหน่อยแหละอันนี้ดูไม่ค่อยนุ่มแล้วดูเป็นแผ่นปึ๊บแบบนี้นี่เรียกว่าดีไซน์แบบนี้น่าจะเอาไปทำแบบพวกแบบรายการเกมโชว์อะไรอย่างงี้ได้เลยเนี่ยนะ18 แล้วโอ้โห มาถึงด่าน 18 ได้ด้วยความว่องไว มีทั้งหมดกี่ด่านเนี่ยอู้126 สรุปมันมีกี่ด่านเนี่ยผมว่าต้องมีเกิน100แน่เลยนะครับ เพราะว่ามีคนไปแล้ว126 ด่าน ข้างหน้านี้คือบ้านบอลปลาฉลาม ระวังให้ดีด้วยล่ะ ถึงแม้จะเป็นบ้านบอลแต่มันก็อาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ ขอให้ผู้แข่งขันทุกคนระวังตัวด้วย บ้านบอลปลาฉลามงั้นเหรอ ทุกอย่างมันเป็นเขาเรียกว่าลูกโป่งนะครับ ก็ลูกโป่งแข็งๆ ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวถูกไหมงำอ้อโอ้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 เด้งเด้งโอ้อันนี้เด้งของจริงแล้ว อ้าวบ้านบอลปลาฉลามไม่มีอะไรนะครับ แค่ทำให้มันดูน่ากลัวแต่จริงๆมันไม่มีอะไร21 แล้วด่านเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะจังหวะนี้แม้ว่าจะยากแค่ไหนแต่เราก็ผ่านมาได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่นะฐานแรกชีวิตปะเนี่ยมันอาจจะมีบ้านบอลแบบว่าโฮโลแกรมปลอมๆอยู่ก็ได้นะอันนี้ของจริงแล้วถ้าอันนี้ล่ะ จริงด้วยเป็นไปดั่งกลอุบายหรือว่าสีน้ำเงินเหยียบไม่ได้แต่แรกแล้วนี่ไงสีน้ำเงินเหยียบไม่ได้ต้องเป็นสีฟ้า ดูเหมือนว่าพนักงานเนี่ยจะลืมเช็ดตรงนี้เนี่ยโอ้โหน้ำนี่เลอะเลยถ้าเหยียบแล้วก็ระวังลื่นด้วยนะถึงลื่นก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านบอลนะหัวไม่แตกแน่นอนจริงไหม อ๋อฉันลืมบอกไปน้ำที่มันไม่ใช่น้ำธรรมดาเป็นน้ำยาโอ้ my god นี่ไงเป็นน้ำยาอาจจะเป็นน้ำยาขัดลูกโป่งก็ได้นะกลิ่นสารเคมีแบบว่ากลิ่นรุนแรงมาก เรียบร้อยปึ้ง25ด่านตอนนี้เราก็มาถึงประมาณน่าจะ1ใน4ไป ดึง หนุกหนานเป็น map obby ที่เล่นแล้วไม่ค่อยรู้สึกหัวร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันทุกอย่างเต็มไปด้วยความสีสันแล้วก็เป็นบ้านบอลแบบนี้เป็น map ที่ดูแบบว่าเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเพราะว่ามาเล่นง่ายผู้ใหญ่น่าจะไม่เครียดฟิวโอ้ตรงนี้เหมือนก้อนชีสอะไรสักอย่างเลยเห็นแล้วแบบว่ามันดูน่ากิน อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าโซนสีด่านชีสน่าจะเป็นด่านฤดูใบไม้ร่วงโอเคเรากำลังจะออกจากโซนชีสต่อไปก็มีบ้านมาแบบภูเขาไฟด้วยนะครับน่าจะเป็นลาวาจริงถ้าเราสมมติว่าผมอยากจะขี่เจ็ตสกีมันก็ต้องจ่าย300ใช่ไหม เจ็ตสกีโอ้140กว่าบาทถ้าได้เจ็ตสกีเราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงเส้นชัยได้ใช่ไหมเนี่ยหรือเขาบอกว่าเป็น toy เจ็ตสกีเป็นของเล่นด้วยด่านที่31แล้วนะครับโอ้โหนี่เล่นมาประมาณเกือบ10นาทีแล้วปึ้ง ทำไมทีนี้มีเสียงเด้งมี jetpack อีกโอ้ย ไหนดู shop หน่อยละกันมันขายเยอะโอ้โห มันมีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยอย่างว่านะ map เขาไม่ได้ทำให้เล่นฟรีๆนะต้องมีขายของกันหน่อยโอเคไป ต่อดีกว่านะครับอันนี้เดินชิวๆเลยมันง่ายจังอันนี้เรียกได้ว่าแทบจะเป็น obby ที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะครับที่เราแบบว่าต้องล่วงตายบ้างสุดตายบ้างอันนี้เป็นแค่โชว์เฉยๆนะครับว่าไอ้ตัวนี้อันตรายนะ ปึ๊บถึงแม้ว่าคนที่เขามาเล่นจริงเขาจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับเราคงไม่ต้องบอกหรอกเย่30แล้ววันนี้เราจะเล่นครบ100ด่านไหมเนี่ยไปต่อนะครับวิ่งยาวๆอันนี้น่าจะเป็นบ้านบอลผสม obby เลยนะเพราะว่ามันก็มีทั้งแบบว่าให้กระโดดบ้างให้แบบเดินเดินเล่นนิ่มๆนิ่มหรือเปล่าไม่รู้โอ้ข้างหน้านี้ลึกลับซับซ้อน แต่ว่าไม่มีอะไรถ้าทำเป็นแบบรายการเกมโชว์ได้เลยใน map นี้เนี่ยข้างหน้ามีเหมือนจะเป็นด่านสายรุ้งด้วยเราจะไปถึงหรือเปล่านะน่าจะไปถึงได้โดยเร็ววันแน่นอนเพราะว่าด่านมันง่ายมากปีนขึ้นไปปั๊บ อันนี้ต้องกระโดดเราต้องมีสตินิดนึงนะเพราะว่าเรียกว่าดี obby ที่นี่มันไม่ได้มีแค่เดินชิวอย่างเดียวมันอาจจะมีแบบว่า obby ต้องกระโดดอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นอย่าเดินเพลินๆล่ะท่านอาจจะตกน้ำทะเลและตัวเค็มได้ต่อไปก็เข้าสู่โซนป่าร้อนชื้นแล้วนะครับที่นี่จะมีแต่ความเขียวขจีนะครับให้ความรู้สึกสบายตาถึงแม้จะรู้สึกสบายตาแต่ท่านก็อย่าเผลอประมาทล่ะเพราะด่านนี้มีกับดักอันตรายซ่อนอยู่ถึงแม้จะอันตรายแค่ไหนแต่มันก็ช่างผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ต่อไปอันนี้เป็นทางเลือกแห่งชีวิตนะครับถ้าเกิดคุณเลือกพลาดคุณจะต้องตกน้ำและตัวเค็มเค็มแน่ๆทางสายกลางคือดี ไม่ดีแล้วโอ้ยต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่อ่ะ ถ้าตรงกลางไม่ได้อาจจะเป็นทางขวาก็ได้นะทางขวาปั๊บ ใช่จริงด้วย checkpoint ต่อไปน่าจะเป็นทางสายกลางแล้วทำไมข้างหน้านี้มีเหมือนก้อนสาหร่ายฮึบ โดดไม่ทัน ล่วงแล้วล่วงเลย ซ้าย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวสาหร่ายไม่มีอะไรนะครับ เดินผ่านได้ โอ้ดูเหมือนว่าข้างหน้านี้จะเป็นบ้านบอลป่าดิบชื้นนะครับข้างหน้านี้มันอาจจะมีสัตว์ร้ายซ่อนอยู่นะขอให้ผู้แข่งขันระมัดระวังตัวให้ดีระมัดระวังตัวมันทุกด่านเลย อันนี้เราชนได้ไหมอ่ะอ๋อชนได้ ไม่มีอะไรนะครับทำบ้านบอลมาให้ดูน่ากลัวเป็นงั้นแหละ ไม่มีอะไร ฮึบโดดเข้ารู นี่น่าจะเป็นแบบบ้านบอลสบายๆแล้วปิ๊งปอง เฮ้ยเฮ้ยตกใจล่วง เกือบไปแล้วดีนะข้างหน้าไม่มีน้ำทะเล เอาละเรากำลังจะได้ออกจากบ้านบอลป่าดิบชื้นหรือยังเนี่ย ฮึบ นี่ไงใกล้จะได้ออกจากด่านป่าดิบชื้นแล้วเรียบร้อยออกจากโซนป่าดิบชื้นต่อไปก็เป็นโซนความรัก นี่ก็จะเป็นบ้านบอลที่เต็มไปด้วยความรักนะครับถึงแม้ว่าบ้านบอลที่นี่จะดูแบบว่าหวานแหววดูไม่มีอันตรายแต่ว่าก็อย่าได้ประมาทเชียวล่ะเพราะว่าความรักนั้นทำให้คนเจ็บปวดได้
Oh my god.
เด้งดึงโอ้โหด่านนี้นี่แบบว่าวาเลนไทน์ธีมแบบนี้นี่มีหลายธีมดีเนี่ยปั๊บ ผ่านโซนวาเลนไทน์อ้าว โซนวาเลนไทน์หมดแล้วมีแค่นี้แหละบอกแล้วว่าไม่มีอะไร โอ้โหเป็นโซนความรักจริงๆนะเนี่ย คือแบบอันนี้ผ่อนคลายมากเอาแหละต่อไปนั่นก็จะเป็นบ้านบอลผสมผสานกับธรรมชาตินะฮะดูอันนี้มีลูกไม้โอ๊กอันใหญ่ยักษ์แล้วก็มีต้นไม้ปลอมๆเฮ้ยจะบรรยายด่านทำไมเนี่ยรีบไปดีกว่านะครับตอนนี้57ด่านแล้วอะไรเนี่ย ดันเฮ้ยได้ลูกโป่ง ว้าวอันนี้เป็นของรางวัลนะครับขอบคุณที่คุณเล่นมาได้ถึงครึ่งทางแล้วขอบคุณครับเฮ้ยลูกโป่งนี้ช่วยให้กระโดดสูงขึ้นโอ้โห เป็นของรางวัลที่มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บนี่ทำให้เราผ่านด่านได้ไวขึ้นด้วย ปึ๊บ เราออกนอกด่านตรงนี้ได้ไหมน่าจะออกได้แหละ ออกไม่ได้ด้วยมีกำแพงทิพย์มากันเอาไว้แป้ง <laughs> ข้ามด่านมันอย่างนี้เลยอย่างน้อยผู้พัฒนาเขาก็แบบแจกของที่เอื้อต่อการผ่านด่านของเรานี่ก็60ด่านแล้วนะครับ ไปลุยต่อนะครับเราจะออกจากโซนธรรมชาติแล้วต่อไปก็เข้าสู่โซนขนมหวานหวานแหววดูเหมือนว่าข้างหน้านี้น่าจะเป็นโซนขนมหวานนะเพราะผมเห็นเหมือนเป็นลูกอมแล้ว โซนขนมหวานมันจะอันตรายไหมเนี่ยแต่เมื่อกี้โซนความรักก็ดูไม่อันตรายนะมาแล้วโอ้โหโซนขนมหวานมีทั้งครีมช็อกโกแลต lollipop ช็อกโกแลตแท่ง แล้วก็โอ้โหอะไรมากมายทุกอย่างดูหวานและต้องการปืน AK หรือเปล่าเอาไว้จัดการศัตรูน่ะไม่เอาดีกว่านะครับเราจะเอา AK ไปยิงใคร65 66 ไปต่อโอ้โหอะไรเนี่ยขวางหน้าขวางทาง ปึ๊บ มีลูกโป่งแล้วมันสบายดีจริงๆเลยนะรู้สึกว่าจะผ่านได้ไวขึ้นนะเนี่ยหรือเปล่า กำลังจะออกจากโซนขนมหวานแล้วครับต่อไปจะเป็นโซนบ้านบอลปราสาทว้าวนี่ก็จะเป็นบ้านบอลที่ทำให้มีลักษณะคล้ายๆกับปราสาทนะฮะ ต่อไปก็จะเข้าสู่อาณาจักรบ้านบอลแล้วนะครับ ปึ๊บอันนี้ก็เป็นกับดักด่านแรกแต่ว่า ง่ายๆผ่านง่ายๆ ปึ๊บอาณาจักรบ้านบอลก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับดูต้อนรับเรายังเป็นอันดีด้วยดูผมแดง ผมอยากรู้ว่าผมสามารถข้ามเลยได้ไหม ข้ามไม่ได้โอ้โห ทำมาได้ดีมากนะครับ74และอีก50ด่าน อีก5โอ้ตอนแรกผมเห็นว่า126ทำไมตอนนี้เป็น130แล้วเนี่ย โอ้ my god ด่านนี้สรุปมีกี่ด่านเนี่ยข้างหน้านี้เคยเป็นคลังสมบัติของเจ้าของแมปมาก่อน แต่ว่าทองทั้งหมดนี้เป็นทองที่ละลายหมดแล้วนั้นไม่สามารถเก็บได้หรอกเพราะมันละลายติดไปกับบ้านบอลแล้วโอ้เสียดายจังว่าจะได้แบบได้เงินติดไม้ติด โอเคไม่เก็บก็ไม่เก็บทองนะฮะดูเหมือนว่ามันจะปลอดภัยนะแต่เมื่อกี้เหยียบแล้วนะครับมันหลอมเรา มันหลอมเราจนได้ ผมพอจะเข้าใจสาเหตุแล้วว่าทำไม ผู้พัฒนาเจ้าของแมปเขาถึงให้ลูกโป่งสุดเด้งดึงอันนี้มาให้เรานะฮะเพราะมันจะต้องมีด่านแบบนี้นี่เอง โอ้ระวังด้วยล่ะข้างหน้าเป็นดาบของจริงเหล็กจริงๆคมจริงๆถ้ามันเป็นเหล็กของจริงทำไมมันถึงไม่ตัดบ้านบอลให้มันรั่วไปเลยเนี่ยแสดงว่าวัสดุที่ใช้ทำบ้านบอลอันนี้นี่ต้องทนทานต่อความคมต่อไปก็จะเป็นโซนหน้าหนาวนะครับโอ้โหหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรนะครับมีเพียงหิมะตกหนาวๆเย็นๆใกล้จะหมดแล้วโซนหน้าหนาวมีไม่กี่ด่านเองเบื้องหน้านี้นะครับก็คือโซนสายรุ้งนะครับแต่ก่อนจะไปถึงโซนสายรุ้งเราต้องผ่านโซนหน้าหนาวให้ได้ก่อนซึ่งผ่านไม่ยากหรอกไม่มีอะไรซับซ้อนปั๊บแล้วก็ถึงโซนสายรุ้งแล้วฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้งมากเอาไปว่ายังไงสำหรับการเล่นบ้านบอลในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากสนใจมาเล่นแบบ obby สบายๆนะครับสีสันสวยสดงดงามอร่ามแท้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับแบบนี้ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับก็ใครแบบว่าอยากได้อะไรสบายๆก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายยนละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ